เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยพวกเราพอนึกออกไหมว่า หน้าที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เราเนี่ยคืออะไร อ่า คือการปฏิบัติธรรมหน้าที่หลักสำคัญก็คือการขูดเกลากิเลส โดยผ่านการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันการขัดเกลากิเลสมันจะส่งผลโดยตรง ต่อความเจริญก้าวหน้าและความสุขของชีวิตเรา เมื่อเร็วๆนี้เองนะอาตมาฟัง พ่อท่านเทศน์อาตมาฟังพ่อท่านเทศน์ทีไรแล้วรู้สึกว่าโอ้มันมีอะไรคำที่มัน ลึกซึ้งมันน่าคิด แทบจะทุกครั้งเลยนะ เนี่ยครั้งหลังสุดเนี่ยอาตมาฟังเทปเก่าอ่ะอาตมาชอบฟังธรรมะที่พ่อท่านเทศรุ่น เพราะเราคนเราเกิดมาเนี่ย ถ้าไม่ได้มาศึกษาธรรมะไม่ได้ปฏิบัติธรรมะเลยเนี่ย มันเหมือนคนเขาเรียกอะไรโมฆะบุรุษอะถ้าเป็นสตรีก็โมฆะสตรีใช่ไหม คือเป็นผู้เกิดมาเปล่าไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะ นะ ต่อให้คุณร่ำรวยมีฐานะมียศมีเกียรติ ขนาดไหนอะไรยังไง แต่ถ้าคุณไม่มีธรรมะไม่ได้ลดละกิเลสไม่ได้มาเรียนรู้เรื่องของโลกุตระเลยเกิดมาตายเปล่าดีไม่ดีเป็นหนี้ด้วย นะเป็นหนี้ต้องไป ใช้หนี้ต้องไปใช้วิบากอะไรต่ออะไร เยอะคนรวยนี่หนี้เยอะนะ เพราะว่าเอาเปรียบเขาไว้เยอะ เพราะท่านถึงเน้นให้มาจนไง นะ แต่มันก็คนจะเข้าใจได้ยาก นะ เพราะฉะนั้น การที่มาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ย มันสูญเสียไปหมดเลยนะไม่ได้อะไรเลยเกิดมาชีวิตชีวิตหนึ่ง นะ เพราะนั้น งั้นก็มาศึกษาธรรมะเนี่ยถือว่าโชคดีของชีวิตแหละ แต่เราก็ต้องมาให้ให้มันตรงทิศตรงทาง ยังไงเรียกว่าเรามาศึกษาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมคืออะไรมาศึกษาให้ดีแล้วทำให้มันถูกทิศ ถูกทางนะ ไปขึ้น มันก็จะมีความเจริญขึ้นไปไปเป็นลำดับ ธรรมะนี่เป็นเครื่องเรื่องละเอียดนะเรื่องละเอียดเรื่องลึกซึ้ง ไม่ใช่จะเข้าใจอะไรกันง่ายๆบางอย่างอาตมาเข้าใจนะแต่ไม่รู้จะพูดอธิบายยังไง นะไม่รู้จะอธิบายให้เข้าใจ ยังไงลำดับบางทีก็ลำดับร้อยเรียงไม่ค่อยถูกบางทีก็จดเป็นสมุดเป็นเล่มๆไว้ต่ออะไรไว้เนี่ย ให้มันศึกษามันจะไม่ตกหล่น การที่จะเห็นกิเลสคนเราเนี่ยคนเราจะเห็นกิเลสตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นะ เขาบอก เวลาเห็นกิเลสตัวเองเนี่ยอย่าไปท้อ นะอย่าไปหดหู่ห่อเหี่ยว ต้องถือเป็นเรื่องสนุก นะ เออเป็นเรื่องของความสนุกของชีวิต นะ รู้เออนี่มันกิเลสของเรานะเป็นความชั่วร้ายของเรานะ คนเราเกิดมามันไม่ได้ว่าจะดีมาหมดทุกคนหรอกเนาะ นะตราบใดที่ยังมีกิเลส ก็ดีที่เราจะได้กำจัดมัน เพราะว่าคนเราจะหลุดพ้นหรือจะพ้นทุกข์ได้คือต้องหมดกิเลส เห็นนี่มันโชคดีแล้วที่เห็นกิเลสได้นะนะแล้วจัดการกับมันได้นะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเป็นเรื่องที่เออดีละถ้าไม่มีก็แล้วไป นะโชคดีไปว่าเออเราไม่มีกิเลสแต่อย่าคิดว่าไม่มีกิเลสแล้วมันจะหมดกิเลสนะ นะอะไรหลายๆอย่าง เขาบอกว่าการปฏิบัติธรรมนี่คือการสนใจตัวเองจ้องจับผิดความเลวของตัวเอง นะพยายามที่จะ นำมาสถานการณ์ต่างๆมาสอนใจตนเองจนเกิดสติปัญญา นะทำให้ละวางสิ่งต่างๆได้ มีอยู่มีอยู่ข้อหนึ่งก็บอกว่า ปฏิบัติธรรมเนี่ยระวัง อย่าให้จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีช่องว่างห่างกันมากนัก นะฟังงี้แล้วเข้าใจไหม จิตสำนึกคือ มันจะมีความรู้สึกว่าเอออันนี้มันดีนะมันมี อ่ามันเป็นกุศลธรรมนะ จิตสำนึกมันรู้ แต่จิตใต้สำนึกมันยังไม่ได้นะ คือมันยังมีกิเลสอยู่ไงคนเรามีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะ แล้วยังมีจิตไร้สำนึกอีก นะอันนี้เป็นภาษาจิตวิทยาจิตสำนึกคือรู้ดีรู้ชั่ว รู้อะไรเป็นกุศลอกุศล แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยมันยังไม่ยอมนะ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีกิเลสอยู่อะใช่ไหม คนเรามันไม่หมดกิเลสกันง่ายๆเพราะฉะนั้นอย่าให้จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเนี่ย มันมีช่องว่างห่างกันมากนัก มันจะทุกข์มาก นะคือรู้ว่าอันเนี้ยมันดีนะมันเป็นกุศลนะ แต่ จิตลึกๆจิตที่เป็นจิตใต้สำนึกยังเป็นยังเป็นเรื่องอกุศลอยู่อะไรเงี้ยช่องว่างห่างกันมันมีมากนะเพราะฉะนั้นอย่าให้ห่างไกลกันมากนะ ต้องระวังให้ดี ต้องทำให้เกิดภาวะสมดุลไปด้วยกัน ความสุขก็จะเกิด มากขึ้นเกิดเพิ่มขึ้น นะระหว่างจิตสำนึกกับใจจิตใต้สำนึก เรามีจิตสำนึกยังไงเออนี่มันเป็นสิ่งดีงามอันนี้เป็นเรื่องของกุศล นะจิตใต้สำนึกเราก็ต้องพยายามทำให้มันได้อย่างที่เรามีจิตสำนึกอย่างนั้น นะ อ่าไม่ไปมีราคะไม่ไปมีโทสะอะไรต่ออะไรกับผู้คนอะไรเขา เพื่อนฝูงอะไรมากมายนักนะ การปฏิบัติธรรมคือการสนใจตัวเองจ้องจับผิดความเลวของตัวเอง นะพยายามน้อมนำเอาสถานการณ์ต่างๆมาสอนใจตนเองจนเกิดสติปัญญาและทำให้มันเกิดความละวาง นะ ได้มากขึ้น การปฏิบัติธรรมคือ ในที่สุดแล้วถ้าเรามีธรรมะถึงถึงขั้น ถึงสภาวะที่มันปลดปล่อยปลงวางจิตสะอาดสว่างสงบ เย็นสบายแล้วเนี่ย มันเหมือนเราได้เสพผลไม้จากแดนสวรรค์ ผู้ที่ไม่เคยเสพจะไม่รู้เลยว่ามันมีรสชาติยังไง นะอันนี้เป็นเรื่องของสภาวะที่มัน ลึกซึ้งแล้วก็มาเปรียบเทียบเป็นภาษา ภาษาคนภาษาง่ายๆนะ
ผมเคยฟังท่านเทศเรื่องภูมิของคนที่ว่า มนุษย์ของของเราเนี่ยมันมีฝาฐานเขาเรียกอะไรเป็นภูมิมันเป็นฐานที่ว่าปุถุชนกัลยาณชนอริยชน
อืม
ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจผมเพิ่งมามาเข้าใจเมื่อไวๆเมื่อท่าน เทศครั้งหนึ่งผมจำไม่ได้ในห้องนี้แหละ
อืม
นานแล้วล่ะ คงจะหลายอาทิตย์แล้วล่ะหลายหลายหลายพฤหัสแล้ว พอด
ที่
ี
ที่เปรียบเหมือน
เมื่อไม่นานมานี้ผมไปเห็น เสียงเสียงชัดไหมครับเสียงมันสะดุดหรือเปล่า
ชัดชัดชัด
ผมจะถามท่านเรื่อง ภูมิไอ อริยชนเนี่ย
อืม
ท่านบอกว่า ไม่รู้จักกิเลส
อืมอืม
ลดกิเลสไม่ได้
อืม
แต่ กัลยาณชนเนี่ยท่านบอกว่าเขาไม่ทำชั่วแล้ว
อืม
เขาไม่ทำชั่วแล้วเขาทำแต่ดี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  แต่เขาลดกิเลสไม่ได้เขาไม่รู้จักกิเลสด้วยแต่มันไม่ใช่สูงสุด
อืม ยังไม่ได้เป็นอริยบุคคล
แต่มันก็ดีกว่าปุถุชนอยู่แล้ว
อ่าใช่
ครับต้องอริยบุคคล
อืม
ท่านท่านพูดอย่างนี้ท่านี้ผม ผมเชื่อทันทีเลยว่าที่ท่านเทศครั้งนั้นนะเพราะว่าเมื่อไม่นานมาเนี่ยผมไปเห็น คนมีเงินคนหนึ่ง
อืม
เขา เขามาที่กลุ่มของพวกเราเนี่ยเขาก็มาถวาย ถวายเงินเนี่ยเขาเป็นคนมีกระตังว่างั้นเถอะ
อืม
แต่ว่าผมก็เห็นว่าโอ้มันผมก็นึกคำสอนของท่านเลยว่า วันนี้เขาได้เงินมารู้สึกเป็นแสนนะมาถวายบริจาคให้กับพวกเราเนี่ยสมณะนี่แหละแต่นานแล้วครับรู้สึก
อืมอืม อืม
นานแล้ว ผมก็เห็นพอดีเขาก็มากับลูกสาวเขา คนคนนี้เขาก็มีเงินอะลูกสาวเขาพอดีเอาเงินที่เขา จะมาถวายแล้วไปบริจาคก่อน เขาบริจาคตัวก่อนเลย ตัวตัวเขาไม่รู้พอดีเขามัวทำธุระอะไร พอเขารู้ว่าเอาเงินไป บริจาคให้กับสมณะก่อนโดยเขาไม่ทราบเขายังไม่ได้ถวายเองอะไรเขาก็รู้สึกโกรธลูกเขา
อืม
รู้สึกมีอาการออกผมก็นั่งมองผมก็นึกถึงท่านเทศไว้ว่า เขาไม่รู้จักกิเลสผลสุดท้าย
อืม
สมณะรู้ก็ต้องสมณะก็ต้องบอกเอาไม่เป็นไรโยมเดี๋ยวให้ท่านให้คนนั้นเขาบริจาคเองก็แล้วกันเลยก็ทำทำพิธีคืนเงินแล้วก็บริจาคใหม่
อืม อืม อืมอืม
<laughs> พอดีพอดีผมก็นึกถึงท่านบอกโอ้เขาไม่รู้จักกิเลสเนาะเขาก็ยังยึดท่านบอกว่า
อืม
กัลยาณชนเนี่ยหวังเด่น หวังดังท่านว่างั้นนะผมจำได้
อ่าอืม
ผมชัดเลยครับชัดเลยว่าโอ้โห มันทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเขาไม่รู้จักกิเลสนะเขาต้องก็บริจาคแล้วก็แล้วไปเนาะทำไมจะต้อง
อืมอืม
เอ่อคืนเงินให้สมณะคืนเงินแล้วก็มาทำพิธีให้ให้บริจาคใหม่
อืม อืมอืมอืม
เอ่อบริจาคใหม่แล้วเขาเขาก็พูดเลยนะเขาบอกอ้าวทุกคนยกมือพนม <laughs> เอ่อยกมือพนมช่วงบริจาคผมก็เออมันก็
อืม
มันก็ทำไมต้องไปหวังขนาดนั้นก็ให้แล้วก็แล้วไป พอดีเงินส่วนนั้นก็ไปทำที่ล้างรถที่สันติเอ่อ
อืม
ว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังก็คือไม่ได้ไปตำหนิครับท่านแต่ผมนึกถึง
อืม ใช่ใช่
นึกถึงคำสอนที่ท่านพูดไว้ท่าน
อืม
เสียงศิลป์บอกไว้เขาอยากกัลยาณชนเนี่ยอยากดัง
อืม อืม
อยากดังอยากเด่นแต่เขาไม่ทำชั่วแล้วเขาทำดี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 
อืม
ผมก็เพิ่งรู้ไม่นานโอ้มันมีอย่างนี้เลยเหรอแต่ไม่รู้จักกิเลสเลย
อืม
มันไม่เหมือนอริยชนนะ
ใช่
อริยชนนี่มันมันจบเลยอ่ะผมก็เพิ่งรู้เองอันนี้ผมจะถามท่านว่ามันมีในหลักฐานในคำสอนในพระไตรปิฎกหรือครับภูมิสามภูมิเนี่ยครับ
อืมอืม อืม
มันมีหรือครับ
อืม
ผมไม่เข้าใจตรงเนี้ยครับมันไม่ทำไมตรงอย่างนั้นล่ะครับ
อืม เอ่อเรื่องนี้เป็นอย่างนี้นะสินพุทธนะ
ผมจะถาม ครับผม
เราวัดเอาที่ความ สำนึกความเข้าใจนะอาตมาเองไม่ค่อยได้อ่านพระไตรปิฎกเท่าไหร่หรอก ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีว่าแบ่งว่าเออ อ่า อ่ากัลยาณชน อริยบุคคลต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรเงี้ยอาจจะมีก็ได้แต่อาตมายังไม่ได้อ่าน นะแต่อ่านของพ่อท่านนะอ่านของพ่อครูนี่อ่านเยอะอาตมาบอกตรงว่า อาตมาอ่านพ่อของพ่อครูเนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายกว่าอ่านพระไตรปิฎกนะ อาตมารู้สึกอย่างนั้นนะในความรู้สึกของอาตมาอาตมาจึงอ่านอ่านของพ่อท่านเนี่ยอาตมาถือว่า มันมันตรงกับภพเราอะ คือท่านใช้ภาษา ในยุคสมัยของของ ของ ของรุ่นอาตมาอย่างเงี้ยพระไตรปิฎกนี่ภาษาที่เข้าใจยากนะใครลองไปอ่านดูเถอะนะแล้ววนซ้ำเยอะ อาตมาเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านเยอะด้วย ชอบอ่านอะไรที่มันสรุปง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะ อาตมาก็มาอ่านของพ่อท่านพ่อท่านแยกไว้ชัดเลย นะ ระหว่าง อ่ากรมันจะมีปุถุชนก่อน ปุถุชนเนี่ยนะปุถุชนนี่มันกิเลสหมาตัณหาหยาบเต็มๆเลย นะ ไม่รู้ชั่วรู้ดีอะไรมันทำแหลกลานหมดแล้วแต่มันจะทำอ่ะ แต่กัลยาณชนนี่ยังเว้นบาปเว้นความชั่วได้มากกว่าปุถุชน นะ กัลยาณชนเนี่ยกัลยาณชนมีเยอะไปในในโลกนี้แต่ยังไม่ได้เป็นอริยบุคคล พ่อครูยังยกตัวอย่างแม่ชีเทเรซ่า ใช่ไหมที่ช่วยคนเป็นโรคเรื้อนที่อินเดียที่ได้รับรางวัลโนเบล นะ นั่นก็เป็นกัลยาณชนนะ นะ เพราะเขาไม่รู้กิเลสไม่รู้อะไรเลยนะแต่จิตใจเสียสละสูง มีเยอะแยะไปในสังคมอ่ะ เพราะอะไรเพราะเขายังไม่รู้เรื่องของโลกุตระเรื่องของกิเลสการลดละกิเลสเป็นยังไงอันนี้เขาไปยังไม่ถึง
ครับ
ไปยังไม่ถึง อริยบุคคลเนี่ยมันจะ มันจะไม่ไม่ไม่คิดแต่อย่าคิดว่าอริยบุคคลเนี่ย จะหมดโลกธรรมนะ มีเหมือนกันโลกธรรมนี่มันเป็นเรื่องของ กิเลส ขั้นละเอียดละ นะอาจจะมีอยู่บ้างแต่มันน้อยมันเบาบางลง อะไรลงนะ เพราะนั้น สกิทาคามีโสดาบันเนี่ยโสดาบันนี่ยังมีนะยังมีโลกธรรมมีอะไรอยู่ นะไม่ใช่จะหมดเลยทีเดียว นะแต่มันเหลือเบาบางมันเหลือน้อยลงอะไรลงมันเริ่มรู้รู้เท่าทันจิตละอ๋ออันนี้เรา เป็นเรื่องของ หลงในลาภยศสรรเสริญสุขอะไรอยู่บ้าง ก็ยังมีอยู่บ้างมันเป็นขั้นๆไป เรื่องของระดับของ ภูมิของแต่ละท่านแต่ละขั้นแต่ละทะเนี่ยไม่ใช่วัดกันง่ายๆไม่ใช่ตัดสินตัดรอบกันง่ายๆนะยังมีเหลื่อมกันนิดๆเหลื่อมกันหน่อยๆ อะไรต่ออะไรเนี่ย เอาพอประมาณพอความเข้าใจของเรา เพราะฉะนั้นใครจะรู้ว่าตัวเองเป็นพระอริยะ มาเป็นอริยะบุคคลอะไรระดับไหนระดับไหน ไม่ใช่จะตัดสินง่ายๆ เอาแต่เป็นว่าเราลดกิเลสลงได้เท่าไหร่ นะ อ่านกิเลสตัวเอง เป็นไหม จับกิเลสตัวเองได้ไหม นะแล้วมันลดลงไหมเอาตัวนี้ให้ชัดก่อน ให้มันได้ก่อน ส่วนมันจะเป็น สกิทาอนาคาอรหันต์อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าไปอภิชปามาก นะ ไม่งั้นแล้วมันจะทำให้เราทุกข์เอ๊ะมันได้หรือเปล่ามันเป็นวิจิกิจฉามันไม่ใช่รู้ง่ายๆอาตมาบอกตรงเลยว่าไม่ใช่รู้ง่ายๆแต่อย่างน้อยนะเครื่องวัดในการปฏิบัติธรรมอาตมาใช้ตัวนี้ เจนพุทธ นะ อาตมาไม่รู้แล้วว่าอาตมา ขั้นไหนอะไรไงแล้วก็ไม่ค่อยไปสนใจอาตมารู้แต่ว่า จิตอาตมามันเป็นยังไง มันพ้นทุกข์ไปได้มากไหม
ครับ
นะ มันรู้สึกว่ามันเบามันสบายมันปลอดโปร่งโล่งใจไม่มากังวล หดหู่ห่อเหี่ยวหม่นหมอง ทุกข์ไอ้นั่นทุกข์ไอ้นี่อะไร มันไม่ค่อยมีละ จะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ บางครั้งนี่มันรู้สึกโอ้วันนี้เราปลอดโปร่ง โล่งสบายดีจังเลยนะไม่อึดอัดขัดเคืองไม่หดหู่ไม่หม่นหมองไม่กังวลไม่ คิดอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกเรา เราหมองมัว มันมีอารมณ์อย่างนั้นไหม นะ เราจับอารมณ์ตัวนี้ให้ดีแล้วกันพยายามปรับเปลี่ยนอารมณ์ให้ได้นะ นี่แหละคือความพ้นทุกข์ นะอาตมามาเปิดเจอคำ ของพ่อครูอันหนึ่งนะบอกว่าเออ ยังไงถึงเรียกว่าบรรลุธรรม อาตมายังสงสัยอยู่กันเอ๊ะบรรลุธรรมนี่มันแค่ไหน เดี๋ยวว่างจะมาอ่านให้ฟังบรรลุธรรมนี่คือ สภาวะที่คุณอ่านกิเลสได้แล้วกิเลสมันลดลงไปได้ จนกระทั่งมันหมดไปได้ นี่คือตัวตัดสินว่าคุณบรรลุธรรมหรือยัง นะมันอยู่ตรงที่ว่าคุณจัดการกับกิเลสได้มากน้อยแค่ไหน มันหมดไปได้แค่ไหน ง่ายๆแค่นี้เองมันได้ไม่มีอะไร ลึกซึ้งอะไรที่เป็น ความ อะไรพิสดารอะไรมากมายนะ แค่ดูกิเลสตัวเราเนี่ยแหละกิเลสมันมีต้องหลายขั้นหลายระดับนะ เยอะแยะ นะมากมาย นะศึกษาให้ดีๆธรรมะไม่ใช่เรื่องตื้นๆเผินๆนะ ค่อยๆศึกษาไป นะ เอาประมาณเนี้ย นะเพราะศึกษาให้ดีมันมีอะไรที่อะไรเยอะเยอะมากมายอาตมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะ ศึกษากับพ่อท่านมายังรู้สึกว่าอาตมายังไม่รู้อะไรเยอะ ยังจะต้องศึกษาอะไรไปเยอะ แล้วยิ่งพวกเรายิ่งห่างๆนานๆจะเจอสมณะทีแต่ยังดีนะโลกุตระนี่เจอสมณะแทบทุกวันเลยนี่ถือว่าเก่งมากละ นะ เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่า ไม่เรียกว่าไม่ห่างเลยอาตมานี่แทบจะไม่ว่างเลยนะ กับการที่ฟังพ่อครูเนี่ย เช้าขนาดไปบิณฑบาตอาตมายังพกไอ้ อะไรอะเครื่องเปิด เล็กๆห้อยคอเหมือนกับพระเครื่องเลย <laughs> เดินไปฟังไป นะ ฉันข้าวทีก็ดูสารคดีดูอะไรโน่นบ้างนี่บ้าง ไปทำงานอะไรเงี้ย นะไปรดน้ำต้นไม้เนี่ยพกติดตัวเลยตลอดเวลานอนยังต้องฟังเลยเสียเวลากว่าจะหลับมันต้องนานนะอย่างน้อยก็ได้ฟังไปต้องเยอะตื่นขึ้นมาก็ได้ฟังทบทวนฟังแต่ละครั้งเราอาจว่าแทบจะต้องสมุดปากกาไว้ในที่นอนเลยอะนะเอาโคมไฟไว้อันไอ้ตรงนี้โอ้โหดีจังเลย ถ้าไม่จดไว้จะลืมนะบันทึกไว้เลย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นโอ้มันมีอะไรที่รายละเอียดน่าศึกษาเยอะมาก นะจับจุดให้ดีขยันภาคเพียรไปเถอะแล้วจะรู้เลยว่าชีวิตนี้เราโชคดีที่สุดละ นะที่ได้มาพบสัตบุรุษ นะได้มาฟังสัจธรรม นะ พยายามศึกษาไป แล้วมันหลุดง่ายๆนะ นะ อาตมาว่าเออดูซิพวกเรานี่จะบารมีจะไปถึงไหนเนี่ย หลายๆคนมาถึงเส้นนาทางนี้เนี่ยนะ ถึงขนาดเข้ามาเป็นสมณะแล้วเนี่ยยังหลุดไปได้ต้องเยอะเลยเนี่ยอาตมา ขอรายละเอียด เพื่อนสมณะ ว่าที่มาอยู่กับพ่อท่านเนี่ยมีกี่องค์แล้วตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย หลุดไปสักเท่าไหร่ทำไมถึงหลุดไปอะไรเงี้ยอาตมาก็มานั่งทบทวนเออมันไม่ใช่ง่ายเนาะ หลุดไปนี่มากกว่าที่อยู่นะ เป็นร้อยเลยอ่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ ไม่ง่ายง่ายโอ้โห แล้วฆราวาสนี่มันล่อแหลมกว่าไหมมันยังอยู่กับโลกีอยู่กับโลกโลก อาจจะเบื่ออาจจะท้อแท้อาจจะมีอะไรมา ดึงมาหลายๆคนเห็นเห็นหน้าอยู่หายไป นะไม่รู้กี่คน <laughs> ก็มีบ้างนะ เออคนไหนอยู่ได้ก็เออก็เป็นบารมีของคนนั้นก็ลองดูไป อาตมาก็ไม่ว่าอะไรกันแล้วแต่ นะบุญใคร บุญของคนนั้นไปนะเอาละเหลือห้านาทีมีอะไรไหม อ่า เพิ่มเติมยังไม่ได้ ตอบ เอ่อที่ถามไว้เลยในไลน์อ่ะ เอาตอบไปเลยเนาะ ถ้าไม่มีใครถามถ้าถามเปิดไมค์ถามได้นะ ไม่มีเรามาก็อธิบายนี่เลยงั้นนะนะ เรื่องกายนอกกับกายใน
เชิญท่านตอบ
กายนอก กับกายใน มันเป็นยังไง มีกายนอกตอนนี้เรากำลังฟังพ่อท่านเทศเรื่องกายใช่ไหม โอ้โหทำไมยังรู้สึกว่า <laughs> ยัง ยังมีอะไรหลายอย่างที่มายัง ยัง ต้องฟังอีกเยอะนะ กายนี่เป็นเรื่องของการ ศึกษาที่ ละเอียดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายเลยนะ กายมันไม่ใช่แค่ร่างกายสังขารคนเรา อย่างเดียวมันต้องประกอบด้วยจิตและวิญญาณนี้แน่นอนเลยใช่ไหม อย่างที่พระครูเทศ กายมันต้องมีประกอบด้วยทั้งรูปและนาม นะกายนอก พวกเราเคยฟังเรื่องของสติปัฏฐานสี่อย่าง นะสติปัฏฐานสี่เนี่ยเข้าใจไหม ซึ่งมีอยู่ในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดอันแรกเลยนะสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม นะกายยังมีกาย กายในกาย เวทนาก็มีเวทนาในเวทนา เวทนานอกเวทนาใน จิตมีจิตนอกจิตในจิตในจิต ธรรมในธรรมอะไรเงี้ย ก็มาจากอันเนี้ยนะ นี่กายนอกกายในกายในกายเป็นยังไงกายนอกเป็นยังไง นะอธิบายง่ายๆตาม ตามที่อาตมาพอรู้นะพอรู้นะ เข้าใจว่าคำว่าพอรู้ไม่ยังไม่รู้ละเอียดมากหรอก นะ ก็ฟังดูไปก่อน นะ กายนอกเนี่ยกายนอกของคนเราเนี่ยกายเนี่ย ที่จะรับรู้ผัสสะอะไรต่างๆได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ ก็มีอายตนะหก จำได้ไหมหูตาจมูกลิ้นกาย อย่างอื่นมันไม่ไปสัมผัสอะไรได้หรอกมือมันไปสัมผัสอะไรได้แล้วนอกจาก มือนี่คือกาย คือ อาจจะรับเป็นเวทนาผัสสะ นะกายเวทนาจิตธรรม นะ กาย ประกอบด้วยอายตนะ ภายนอกคือหูตาจมูกลิ้นไอ้พวกนี้รับรับสัมผัสได้ง่าย มีประสาทรับรู้ได้เยอะ หูก็เสียง นะตาก็ได้ยิน จมูกก็ได้กลิ่นลิ้นก็ได้รับรส นะ หูตาจมูกลิ้นกายกายก็ผัสสะทั่วไปนี่แหละมือไม้อะไรผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย นะนี่คือกายนอก นะลำพังกายนอกมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็ได้สัมผัสเฉยๆ นี่ถ้ากายในอ่ะ กายในคืออะไร นะ กายในก็คือ หู หูหูอยู่กับหูเฉยๆก็เป็นแต่หูเฉยๆแต่พอได้ฟังไปนี่แหละในละมันก็เริ่มเข้าในละ ตา ตาถ้าอยู่กับลูกกับตาเฉยมันก็เป็นกายนอกเฉย ถ้ากายในมันเริ่มเห็นละเห็นละมันจะเริ่มทำงานละพอเห็นแล้วมันก็จะเริ่มทำงานจมูก พอได้กลิ่นหรือหายใจ ถ้าได้กลิ่นมันก็จะเริ่มทำงานแล้วลิ้นนี่ตัวร้ายเลยลิ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานแล้วพอได้รับรส นะนั่นแหละคือกายใน มันทำงานไงมันก็ทำงานตรงที่ว่ามันก็ส่งไปสู่เวทนา กายเวทนา เวทนาเนี่ยทำงานชัดมันจะมีเวทนานอกเวทนาใน นะเวทนาแท้เวทนาเทียมขึ้นมาอีก นะ ว่าอธิบายเป็นฉากๆมันส่งผลถึงกัน นะ ถึงบอกว่าอธิบายยากอาตมายังไม่รู้จะอธิบายไงไม่รู้พวกเราเข้าใจแค่ไหน นะพอกาย หูตาจมูกลิ้น กาย กายในก็คือ ในมันคือ หูได้ยินเสียงเริ่มได้ยินเสียงเข้าในแล้วตาเริ่มเห็นแล้วเริ่มเข้าในแล้วแต่ยังไม่มีเวทนายังไม่ได้ไปถึงเวทนา พอเห็นได้ยินได้กลิ่นได้รส มันจะเริ่มทำงานเป็นเวทนาแล้ว นะเวทนานอก ก็คือได้ยินเสียงถ้าเป็นเวทนาในคุณจะเริ่มปรุงแล้ว เออไอเสียงนี้ชอบเสียงนี้ไม่ชอบ เห็นเห็นอย่างนี้ชอบเห็นนี้ไม่ชอบเวทนามันเริ่มมีเวทนานอกเวทนาใน นะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นละเอียดที่ไม่ใช่เข้าใจง่ายๆนะ นะกายเวทนาจิตล่ะ จิตทำงานยังไงคุณไปอ่านใน เจโตวิญญาณสิบหก นะ มีมากก็รู้ว่ามากมีน้อยก็รู้ว่าน้อยอะไรเงี้ยแต่มาก็ไม่ได้จำ นะไม่มีก็รู้ว่าไม่มีสะโลโลภะสะโล อะไรอะนะพอเราไปอ่านดู นั่นนะอาการของจิตมันเป็นยังไงนะในเจโตวิญญาณสิบหก มันก็ละเอียดนี่คือจิตจิตนอกจิตใน นะ ธรรมในธรรมก็คือธรรมะก็คือหมวดธรรมะที่คุณจะมาใช้เป็นยังไง ถ้าคุณใช้ได้ผลก็เป็นธรรมะในธรรมะ ธรรมในธรรม นะเอามาใช้ได้ผล ถ้าเข้าใจสติปัฏฐานสี่ อย่างที่บอกมาเนี่ย คุณก็จะเข้าใจไม่ยากเรื่องของกายในกายกายน้อยกายนอกกายในอะไร นะ กายนอกก็อย่างที่เรามาว่าคืออายตนะหกธรรมดาหูตาจมูกลิ้นกายใจ กายในก็คือมันก็เริ่ม หูก็เริ่มเสียง ตาตามหน้าที่ของมัน นะสรุปก็คือนี่แหละคืออธิบายกาย นะกายกายในกายกายนอกกายในเป็นยังไง
ท่านครับสำหรับกายเนี่ยมันขาดส่วนใดไม่ได้เลยใช่ไหมทั้งนอกทั้งในขาดส่วน
อืม <laughs> ขาดไม่ได้มันไม่เหมือนไฟอ่ะ นะ มันจะไปขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เลยพลังงานมันก็ต้องเดินไปตามสายของมัน นะสายไฟสายทองแดงสายอะไร มันก็ต้องเชื่อมโยงต่อกันมันได้เกิดพลังงานไฟฟ้าออกมานะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีตัวเชื่อมประสาน อยู่ถ้าขาดได้หนึ่งกายถ้าถ้าไม่มีกายใน นะถ้าไม่มีจิตวิญญาณมันก็คือซากศพ นะท่อนไม้ธรรมดาก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็ไม่มีอะไร แต่พอมีจิตวิญญาณพอมีโอ้โหเป็นชีวิต มันมีศักยภาพอะไรต่ออะไรเยอะนะ มันต้องมีทุกอย่างชีวิต นะเกิดชีวิตขึ้นมาเกิด นั่นขึ้นมานะเพราะฉะนั้นจึงประกอบต่อเนื่องประกอบขาดได้ขาดหนึ่งไม่ได้ นะ อย่างนี้เป็นต้น นะ เอามาแยกกันเป็นภาษาสมมุติบัญญัติขึ้นมา ถ้าเข้าใจแล้วมันก็ไม่มีอะไร โอเคนะเข้าใจนะ เข้าใจไม่เข้าใจมันก็หมดเวลาแล้ว <laughs> นะอ่ะวันนี้ก็ขอยุติการแสดงธรรม พบกลุ่มโลกุตระสำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะอ้าวก็ขอเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน